หนึ่ง
สวัสดีค่ะ ค่ะ ดิฉันนางสาวณัชราปากูลนะคะ ชื่อเล่นมะน้ำค่ะ รหัส ห้าหกหนึ่งหนึ่งหกหกศูนย์สี่สอง ค่ะ วิชาเอกภาษาไทยค่ะ
อ่าส่วนผมนะครับชื่อนายประพลนะครับนามสกุลไซโยะนะครับชื่อเล่นชื่ออาเหลียวนะครับรหัส ห้าหกหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์แปดเก้า นะครับวิชาเอกการสอนภาษาจีนครับ
ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาถามความรู้สึกของเพื่อนนะคะ ที่ว่าได้ทำวิดีโอคลิปลงใน YouTube นะคะ ว่าเป็นความมีความรู้สึกยังไงบ้างค่ะ
อืมมัน ก็รู้สึกดีอะครับได้ที่ได้รับงานนี้ไปทำนะครับไม่ระหว่างงานก็ไม่มีปัญหานะครับดำเนินการไปด้วยดี แต่มันจะมีปัญหาตอนที่คุณ กำลังจะอัพขึ้น YouTube นะครับผมระหว่างเวลาอัพนะครับ เอ่อสัจธรรมก็จะเกิดขึ้นนะครับทำคุณจะคิดว่า ทำไมอินเทอร์เน็ตในหอมันช้าจังเลยนะครับแล้วก็มีความคิดที่อยากจะไปถามเจ้าของหอนะครับว่าทำไม Wi-Fi หรือเน็ตนะครับช้าจังเลยนะครับแต่ผมเป็นส่วนน้อยนะครับที่มีปัญหานี้เพราะคนส่วนใหญ่ในหอนะครับ ไม่ได้ทำวิดีโอนะครับไม่ได้ทำวิดีโอไม่ได้ทำงานนี้ก็เลยไม่มีปัญหาผมเป็นส่วนน้อยผมก็เลย ไม่เอาดีกว่าไม่กล้าไปพูดนะครับกลัวโดนเจ้าของหอดุนะครับโดนไล่ออกในยุ่งเลย อืม ประมาณนี้ครับรู้สึกก็ได้อะไรหลายๆอย่างครับ
ค่ะ ความรู้สึกก็ผ่านไปแล้วนะคะ ต่อไปก็อยากถามเพื่อนว่าที่การสร้างคลิปวิดีโอสร้างรายได้เนี่ยค่ะ เราสามารถไปใช้ประโยชน์อะไรในชีวิตเราได้บ้างคะ
ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตเหรอครับ บางคนนะครับที่เอ่ออาจจะอยากจะเด่นอยากจะดังนะครับอาจจะถ่ายคลิปของตัวเองหรือว่าไปทำอะไรก็ได้ครับให้ถ่ายเป็นคลิปแล้วก็เอาไปลงนะครับถ้ามียอดวิวสูงๆนะครับมันก็จะเป็น เอ่อมันก็จะเป็นประโยชน์ต่อเจ้าของคลิปนะครับประมาณนี้ครับ
ค่ะ วันนี้นะคะก็ได้ถามสองหัวข้อกับเพื่อนๆไปแล้วนะคะ ดิฉันก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากค่ะ ขอบคุณค่ะ